เอาเสิร์ฟไป เปิดหนึ่ง ครูก้องยกเข้ามาครูก้องว่าไงบินเรียบร้อยโอ้โห นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจด้วยนะครับเรายังอยู่กันยาวๆนะครับที่สนามขุนโจรมวยป่าบุรีรัมย์ยกขึ้นมาเตะเรียบร้อย เอายกเข้าไป ปักโอ้โห เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาครูก้องปักเขาให้โอ้โห เอาเสือมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปเจ้าเข้มปักเขาให้เรียบร้อย3-4นะครับครูก้อง โอ้โห
3
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าเข้มบินเรียบร้อยโอ้โห3-4เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาปักเขาให้มาแล้วโอ้โห
3
4-3นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา มองไปโดนเกี่ยวโอ้โห
5 3
5-3นะครับบุรีรัมย์นำนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก เอามงไปมงไม่ข้ามเอาแล้วครับตอนนี้
3
6-3นะครับ เอาครูก้องเสิร์ฟมา
แต้มดี แต้ม 7 3
7-3นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมา โอ้โหกระทืบเขียวนะครับ
3 7
3-7นะครับ เตะโอ้โห
เปลี่ยนทรงครับ
3-7นะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกครูก้องบินแล้วโอ้โห เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาครูก้องกระทืบมาเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไป กระทืบเขียวไปโอ้โหไม่ข้าม โอ้โห8-6นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเขียวไปเรียบร้อยโอ้โห
6 8
6-8เอาเปิดหนึ่งเอาหาเพื่อนผู้ชมเอาดึงเข้าไปใหม่เตะมาไม่ข้ามเอาแล้ว เอาเปิดเอายกครูก้องปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา เขียวไปเรียบร้อยโอ้โห
8
7-8นะครับ โอ้โห ครูก้องหลงลูกเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้
8 เท่า
8-8นะครับเจ้าเข้มเสิร์ฟไป
ออกมือ 9-8
9-8นะครับ เจ้าเข้มเสิร์ฟไป
ครับ 8-9
8-9นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปกระทืบไปเรียบร้อยโอ้โห เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาปักเขาให้โอ้โห10-9เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปกระทืบเขียวไปโอ้โหโดนหลังเท้า เอาโอ้โห
11-9
11-9นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก โอ้โหอย่างเอาตัวรอดได้นะครับ
11
9-11นะครับ
ออก
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเขียวไปเรียบร้อยโอ้โห9-11นะครับ เอาเสือไปเอาเปิด เอายกเข้ามา เตะมาโอ้โห เปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาปาดไปเรียบร้อยโอ้โห
9-11
9-11นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้โอ้โห
11-9
11-9นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา กระทืบไปเรียบร้อยโอ้โห เอาเปิดหนึ่ง เอายก โอ้โหเอา
สวัสดี146ท่านชมนะครับ
ตี 3กว่านะครับ กระทืบเขียวไปเรียบร้อย เอาเสือไปครูก้องเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมายกสูงด้วยเตะมาเรียบร้อยโอ้โห ยกไปจุดไหนก็เตะหายเตะหายนะครับเตะไปตรงไหนก็ได้ครับจะเตะมาทางกล้องไหลสด11-9นะครับ
ออก 1
9-11นะครับ
USD เต็มยัง
เอาเปิดหนึ่ง
ได้อยู่
เอายก ปักเขาให้โอ้โหถัดเน็ตลงด้วย
ถ้า
11
ให้มันได้คูณนี่เนี่ยมันได้คูณนี่
9
เอาเสือมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป เขียวกระทืบเรียบร้อยโอ้โห
9 11
9-11นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายก โอ้โหบินมาแต่ละลูกนะครับ
11 9
11-9นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเขียวไปเรียบร้อย
11
9-11นะครับ ดูที่จะไล่ขึ้นมาอีกแต้มทันหรือไม่นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก โอ้โห
9
11-9นะครับ โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ9-11นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก เตะโอ้โห
เอาอีหลีมาดูกัน
ผู้กล้องเริ่มเสิร์ฟไม่กินนะครับเสิร์ฟตันแล้ว
9 11
9-11นะครับ เจ้าเข้มเสิร์ฟวัดมั่งเหมือนกันเอาแล้วครูก้องยังได้อยู่เอายกเข้ามาครูก้องบินมาอีกแล้วโอ้โห
เมื่อกี้
9
เอาเบิร์ดบอยเตะใคร
ก๊อตน้อยไง เบิร์ดไว้เฮ้ย ยัง เฮ้ยคู่นี้เปล่า
เอาครับอยู่ที่ครูก้องปากกับเอา
เสีย ทำได้แต้ม
น้ำแข็งเกียรติให้
12 9
12-9เกมไม่เกมนะครับ
12 9
โอ้โหจบเกมนะครับครูก้องเอาชนะไปนะครับ
เกมจนได้ครับโอ้โห
ด้วยสกอร์ 13-9แล้วครับ จบเกมนะครับ